สวัสดีครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟังดีนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำอาหารเช้ากันนะครับผมว่า ผมจะทำแบบไหนแล้วก็กินยังไงครับผมไปไปดูกันผม
ครับผมทั้งหมดไข่ที่ผมใส่ไปทั้งหมดห้าฟองนะครับไข่เต็มหมดเลยส่วนคนที่จะลดน้ำหนักก็ใส่แค่หนึ่งฟองก็พอนะครับผมไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยข้าวโอ๊ตอีก สองช้อนนะครับผมเป็นสองสกู๊ปของสกู๊ปเวย์นะครับผม ส่วนคนที่จะลดก็ใส่แค่หนึ่งสกู๊ปก็พอนะครับผมแล้วก็ตามด้วยกล้วยหนึ่งลูก จากนั้นก็เช็คเลยนะครับแล้วก็เทใส่ในหม้อหุงข้าวเลยครับผม แล้วก็กดหม้อไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวมันจะดีดเอง พอมันแห้งมันสุกก็ มาชงเวย์ได้เลยครับผมหนึ่งช้อนนะครับ เน้นเป็น isolate นะครับผม สำหรับคนที่ลดคนที่อยากจะเพิ่มก็เน้นเป็นตัว bulk ไปเลยนะครับผมผมแค่ใส่ไปหนึ่งช้อนนะครับผมแล้วก็ตามด้วยถั่วที่ชอบนะครับผม ผมจะใส่ตัวนี้ไป แล้วก็ตามด้วยไข่ที่เราได้ทำเอาไว้นะครับผม ก็เปิดออกมาหน้าตาจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตักไปเลยนะครับใส่ถ้วยแล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋านะครับผม สุดท้ายตามด้วยเวย์ที่ชงไว้นะครับผมแล้วก็เทลงไปเลยนะครับจากนั้นก็มาชิมกันเลยครับผม
ครับผมก็หน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูกัน คำโตๆ ลองเอาไปทำกันกินดูครับผมบอกเลยว่าอร่อยกินเหมือนขนมหวานเลย ครับผม